กัมชั่วร้ายของทักษิณชินวัตรคนละพักสอสอพักเพื่อไทยและแกนนำนปชสมหัวคบคิดกับขบวนการล้มเจ้าโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพิสูจน์กันจ่าจ่าชูพงถีทวดจัดรายการโจมตีสถาบัานอย่างไรให้พี่น้องคนแสดงโดยเฉพาะผู้ที่ชอบฟังนปชดีเอเอฟังคนรู้ใจฟังอะไรนะเอ็ดดีเออผมผมผมพูดถึงเว็บไซต์ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะ ที่ฟังรายการประเภททีธธ่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับดูไว้เลยว่าผมนายชูพงศ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้าในหลวงจะรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทําการต่อสู้กับระบอบนี้กับในหลวงครับ <S <S 2> <S 2> ไม่ไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะในหลวงให้ได้ครับ เราจะเปลี่ยนจะบอกบาทีบอกว่าไม่สู้กระดาษเนี่ยมันจะเป็นไงไม่ใช่ฉีกท่้ำนูนนะเอาการะยากออกไปทั้งหมดเอาระบบกริย์ออกไปครับใช่ครับขบวนการร้ายคุกคามสถาบันไม่ลดละหากินกับความตายปีห้าสสร้างวาทกรรมไอเหียสั่งฆ่าอีหาสั่งยิงคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงจากการปราศัยของพันเอกกับพี่วันวิริยะชัยคนแสดงเขาบรรยายว่ะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าใครสั่งฆ่าแล้วใครก็สั่งยิงไะครับไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรนะครับผมต้องขออภัยผมพูดแล้วกระดากปากครับเขาเขียนว่าไอเฮียสั่งฆ่าอีหา,ส,าสั่งยิงล่ะครับพี่น้องครับใครเป็นเจ้าของไอเดียเปลี่ยนเถอะครับใช้คำที่สุภาพหน่อยใช้ว่าคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงล่นะครับ ด้วยใจอึ้งพากอนฉเฉลยวาฒก,กรรมไอเหี้ยสั่งฆ่าคือเดี๋ยวนี้นะขบวนการเสือ้อแดงเนี่ยทั้งในไทยและต่างประเทศผมเชื่อเลยว่า70-80%ของคนเสือ้อแดงซึ่งนับเป็นล้านๆคนเนี่ยตอนนี้เกลียดกษัตริย์เกลียดกษัตริย์เพราะว่ามีการฆ่าประชาชนมีการฆ่าประชาชนแล้ว กษัตริย์ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิน้นะนะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนจุดยืนเลยนะครับจะถูกหรือผิดก็เถียงกันได้แต่นี่คือความจริงเวลาเขาบอกเขาตะโกนที่ราชประสงค์ว่าเฮียสั่งฆ่าหาสั่งยิงทุกคนรู้ว่าหมายถึงใครผมเองเนี่ยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเชื้อแดงตอนนี้ที่ไม่เอาปรสาทเนี่ยเชื่อว่านะนายภูมิพลเป็นคนที่ สัางการหมดที่สุดของที่สุดกองแก้วพิกุลทองสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยสั่งปลดรูปที่มีทุกบ้านและน่าเสียดายพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านคนไทยให้ความเคารพบักถือมานานมีลูกจิตฝาบ้านแต่ไม่หมดวันนี้นะครับคนไทยจำนวนมาก่อนรูปทิ้ง จตุพรพรมพันธ์ปรา,ราศัยกระสุนพระราชทานถูกนำมาใช้ยิงในเหตุการณ์ปี53คุณเอาหน่วยไหนมาฆ่าพวกผมยังไม่เจ็บปวดยกเว้นสองหน่วยอย่าเอามาฆ่าผมได้ไหมคือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความจบ็บวดว่าเป็นกระสุนพระราชทาน เสือราชนีกับทหารรักษาพระองค์คุณเยาวมาค่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจและทักษิณชินวัตรกับเสียงโทรศัพท์ลึกลับกล่าวหาทั้งสองพระองค์ว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านายทั้งสองพระองค์มันเอาะอะไรทำไมพระองค์ทั้งสองเข้ามายุ่งกันเมืองขนาดนี้ผมขอยืนยันว่ากาปรปฏิวัติ เรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นอำนาจประสงค์ของพระที่อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทําไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเมืองขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติเรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นอะนาจประสงค์ของพระที่อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทําไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเมืองขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติ เรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเึงนั้นเจตประสงค์ของพระที๋อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเรื่องขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติเรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเึงนั้นเจตประสงค์ของพระที่อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเรื่องขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติ เรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นอำนาจประสงค์ของพี่